สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์บ็อกนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของอาการเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บนะครับหรือ ACL injury นะครับที่เราเคยได้ยินกันนะครับ อาการเหล่านี้นะครับเราจะพบได้ในนักกีฬานะครับที่เกี่ยวกับการปะทะ กีฬาที่จะต้องเปลี่ยนทิศทางในเวลาที่รวดเร็วนะครับ หรือแม้แต่บุคคลทั่วไปที่อาจจะ บิดตัวหรือก้มหรือทำท่าทางที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่เร็วเกินไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องท่าออกกำลังกายนะครับ ที่จะช่วยป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิด การบาดเจ็บของตัวเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีท่าอะไร เดี๋ยวผมจะให้เทรนเนอร์บาร์นะครับเป็นคนสาธิตให้ดูนะครับ จะมีท่าอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเทรนเนอร์บาสนะครับก็นะครับสืบเนื่องมาจากเทรนเนอร์บ็อกนะครับเมื่อกี้นะครับผมจะทำท่า การออกกำลังกายให้ดูกันนะครับเป็นตัวอย่าง โอเคมาดูกันท่าแรกครับ โอเคครับท่าแรกนะครับผมจะใช้ท่า walking lunge นะครับเป็นการ lunge ไปหน้านะครับซ้ายขวาไปเรื่อยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวอย่าง โอเคครับต่อไปนะครับท่าที่2นะครับผมจะใช้ท่า hamstring curl นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าเป็นยังไง ท่าที่3นะครับผมจะใช้ท่า forward and backward hop นะครับ ไปดูตัวอย่างกัน โอเคนะครับท่าที่4นะครับผมจะใช้ท่า single leg cross นะครับเราไปดูตัวอย่างกันนะครับเป็นยังไง โอเคครับท่าสุดท้ายนะครับผมจะใช้ท่า lateral diagonal run นะครับเป็นการวิ่งแบบ zigzag นั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับท่าที่เราได้ดูไปนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์บาร์นะครับที่มาสาธิตให้เราดูนะครับ ก็ถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ